ครับตามสัญญานะครับมาแสดงการใช้รีโมทแล้วก็การติดสปริงยกฝาท้าย ให้ดูนะครับ เมื่อก่อนนี่คือจะกดอย่างนี้นะครับกดครั้งหนึ่งฝาก็ไม่เปิด กดก็ไม่เปิดพอไปสอบถามมาถึงรู้ว่ากดแช่อย่างนี้นะครับ นี่ครับ ที่มันเปิดแล้วอ้าได้อย่างนี้เพราะว่าติดสปริงนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ออกของจะเยอะหน่อยนะครับสายแคมปิ้ง นี่ครับ น่าจะเห็นชัดไหมครับ คือจริงๆมันจะมีที่ติดได้หลายที่อยู่แต่ว่า มันที่ดูแล้วเหมาะที่สุดก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมไปเอาไอ้เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ตัว ข้อหดนะครับไอ้ท่อหดใช้ไฟแช็กลนแล้วมันก็จะไว้เผื่อมันจะกันรอยไม่ให้มันขูดกับรถนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่ง เห็นชัดไหมครับ เนี่ยครับ ตรงนี้มันจะเป็นห่วงนะครับผมจะใช้ cable tie นะครับร้อยเข้าตรงนี้เห็นไหมฮะ ร้อยเข้าฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ ข้างละอันนะครับข้างละอัน นะครับคล้องไว้เนี่ยครับ cable tie 2อัน คล้องไว้กับตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมให้เห็นชัดไหมฮะ เนี่ย คล้องให้ตรงนี้มันดึงนะครับ มันโฟกัสไหมโฟกัสแล้วนะฮะเนี่ยคล้องไว้แล้วอีกฟากหนึ่งเนี่ยมาคล้องใส่กับตรงนี้ นะครับ โฟกัสไหมฮะ นี่ฮะ อีกฟากหนึ่งนี่นะครับ ฟากหนึ่ง ก็คล้องเข้าตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมฮะ เอาท่อหดมาใส่ตรงปลายตรงนี้ไว้ไม่ให้มันขูด แล้วก็ ตรงด้านนี้ก็ตรง ใส่ cable tie รัดไว้เหมือนกันนะครับไม่ทราบเห็นไหม นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ คล้องไว้กับตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุด เพื่อไม่ให้มันหลุดออกมานะครับ นี่ครับ แล้วคราวนี้พอปิดนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ กดแช่นะครับ เห็นไหมครับไฮโซมากเลยครับ ครับปิดลง คือทีแรกเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ได้ใช้รีโมทเพราะว่า จะเดินมาแล้วก็กด ที่ฝาท้ายนะครับ แต่วันนั้นบังเอิญต้องถือของหนักมา และคราวนี้ ฝนตกแล้วมันคราวนี้รอบๆรถมันเปียกไม่มีที่วางของก็เลย สงสัยว่าเอ๊ะแล้วรีโมทเราทำไมถึงใช้ได้หรือเปล่า พอกดไม่ได้ก็เลย แวะเข้าไปถามในศูนย์นะครับ ลองดูครั้งสุดท้าย นี่นะครับ ส่วนจะเปิดกว้างเปิดแคบนี่อยู่ที่เราตั้งสปริงนะครับ ตั้งสปริงตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้สั้นยาวนะครับ ตรงนี้ตั้งเอาเองได้เลยนะครับต้องลองขยับดูเอง ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ ว่าให้ดีดแรงดีดเบานะครับ โอเคครับผม โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ